ครับสวัสดีครับ ผมกับผมทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่ เก่าแล้วครับออกมาต่อนก เบิ่งเอาสภาพไม้ข้างทางครับมื้อนี้ มาแล้วเอาลงแล้วครับ ผมเอารถด่วนลงหันครับ ข้างทางนี่ละ มีนกอยู่แต่ว่าจักสีคือบ่คือ เอ้ารุ่นเบิ่งครับเป็นจังได นกป่าสิสู้บ่ เอาเลยอย่าห่วงกินหลาย เอาดู เอารถด่วนห่วย เอาใจสิห่วงกินอะไร เอาจวด เรียบร้อยเลยครับ แพ็คคู่แล้วครับ เจ้ารถด่วน อุ้ย ตื่นเต้นเดี๋ยววะ สายหมาน เดี๋ยว เก็บกล่องดีๆก่อน โอ้ย อุ้ย คักแท้ เอาไป เอาโตมันบาดนี่ เอา หามขึ้นไปเลย อุ้ย คักแท้รถด่วน เฮ้ย อุ้ย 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 เบิ่งกล้อง เบิ่งกล้อง เอา มีหลักฐาน <laughs> เรียบร้อยเลยครับ แพ็คคู่ แพ็คคู่แล้วครับ เจ้ารถด่วน อุ้ย ตื่นเต้นเดี๋ยววะ สายหมาน เดี๋ยว เฮ็ดกล่องดีๆก่อน อุ้ย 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 คือคักแท้ เอาไป ลุ้นเอาโตมันบาดนี่ เอา พุ่น หามขึ้นไปแล้วพุ่น อุ้ย คักแท้รถด่วน เฮ้ย อุ้ย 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 เบิ่งกล้อง เบิ่งกล้อง เอา นี่หลักฐาน เอา เออ 19 หลักช่างนัด เฮ็ดเวียกอีกแล้ว ใจเย็นลูก ใจเย็น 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 เรียบร้อย เรียบร้อย ลงไฮ่นาป่าเขาพี้ ฮ้องอีกอีก ไปทางใดล่ะ ฮะ คือบ่เห็น มันอยู่เลิก มันอยู่ โอ้ พี้ มา <laughs> เรียบร้อยครับ ติดสองครับ แพ็คคู่ จักตัวใดเป็นตัวใดเด้อ เดี๋ยว เบิ่งก่อนบาด ตัวหนึ่งเสียงใหญ่ม่วนๆ เสียงสากๆ โอ้ ตัวนี้ติดนิ้ว <laughs> เอ้า ตัวนี้รวบนิ้วครับ เอ้า ตัวนี้ติดคอ แพ็คคู่ครับ โอ้ เหยียบหางหลุด โอ้ เอ้า มาตรฐานครับ เอา เก็บตัวมันก่อน 19 หลักช่างนัดครับ ตัวนี้รวบ 2 นิ้ว ตัวนี้รวบแข้ง เต็มคอ โอ้ บ่จักสิเฮ็ดเอาละบาด เอา เก็บก่อน เก็บก่อน <laughs> เอา จักเป็นตัวใดเป็นตัวใด ครับ เจ้ารถด่วนครับ สายโหดสายฮ้ายล่ะเพิ่น เอา มา ลงสอง ติดสอง โอ้ย ตัวนี้คือปากงามเด้วะ โอ้ ตัวนี้มีขังดิตัวนี้ เอ้า ข้างทางครับ <laughs> รถกระสัญจรไปมา เอา นั่น มาตรฐาน แพ็คคู่ สองหาง <laughs> เอา มาตรฐาน เจ้ารถด่วน แพ็คคู่ครับ ไม้นี่ ข้างทาง มา หลังจากที่บ่ได้ออกดนนะครับ เจ้ารถด่วน บ่ได้ออกดนล่ะ กัดมาคราวเดียวครับ ลงมาติดตัวเสียงม่วนๆก่อนครับ เรียกม่วนอยู่ เสียงใหญ่สักๆ สิหลากๆ ตัวติดที่หลังนี่เป็นตัวเสียงหน่อย แต่ว่าจะแม่นตัวใดเป็นตัวใด จังสิไปเบิ่งอยู่ในกล่อง เป็นจังใด หมาน รถด่วน หมานแล้ว หมานแล้ว 19 หลักสร้างนัด คือเก่า แต่ลงมาของ <laughs> เริ่มเรียน เริ่มคุ้นเจ้าของแล้วครับ เริ่มจักเจ้าของแล้ว เริ่มเล่นละ รถด่วน มาใหม่ๆก็เล่นบ่ค่อยดีปานใดครับ เป็นสิวตายังเป็นซ้ำๆอยู่เด้อครับ ขอบตายังเป็นอันนี้อยู่ <laughs> อ๋อ กะสิ เอา เดี๋ยวผมเอานกเข้ากล่องก่อนครับ คือ เลาะนี้เพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ย้าน แต่ว่าก็ฉีดโดนแล้วล่ะ ย้านมัน ไป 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 เข้ากล่องลูก ไป เข้าไป ย้านมัน เดี๋ยวเพิ่นกินหลายๆ มันก็สิบ่ดี เทื่อมันอันตราย เอา เดี๋ยว ครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ เจ้ารถด่วนกับ 19 หลักช่างนัด แพ็คคู่ครับไม้นี่ ตามคลิปตามภาพเลยครับ ครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่น้องคือเก่าละครับ ที่ให้เกียรติเข้ามาชมช่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่มาโดยตลอด ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไป ย้ายไม้ ย้ายไม้ ลุ้นไม้ต่อไป เป็นจังได๋ มาแล้ว <laughs>